ท่านเจ้าคุณปู่ไม่ได้บอกว่าถ้าพูดแล้วพลาดสำลักอาหารแล้วจะตายคาโต๊ะ ถ้าคำนั้นใหญ่มากหรือสิ่งแปลกปลอมนั้นใหญ่มากพอไปทำให้อุดที่หลอดลมทำให้เสมือนคนที่ไม่หายใจโดยทั่วไป3ไม่เกิน5นาทีเรียกว่าสมองตายได้ เป็น2เรื่องที่แยกกันเลย ก็คือติดคอนี่หมายถึงแค่อยู่ที่คอ อาจจะสำลักหรือไม่สำลักก็ได้นะครับแต่สำลักนี่หมายถึงว่ามันหล่นจากคอแล้ว ลงไปเข้าหลอดลมฮะ อันนี้คือสำลัก ซึ่งกรณีสำลักเนี่ยคืออันตรายมาก เรื่องสำลักนี่จริงๆปีหนึ่งมีมากนะครับเพียงแต่ว่าที่เราไม่ค่อยได้ รายงานตรงนี้เพราะส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าสำลักเงียบนะ ก็คือมีประมาณ1 ใน 3ของคนไข้ทั้งหมดมารู้ทีหลังก็คือหลังจาก มีอาการผลเสียหรือผลข้างเคียงการสำลักแล้วนะกรณีนี้ก็คือหมายถึงปอดบวมฮะ แล้วก็มีไข้ขึ้นจนถึงอาจจะ เรียกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดจนกระทั่งเสียชีวิต นะฮะนั่นก็คือกลุ่มสำลักแบบเกิดผลร้ายนะครับกับผลร้ายแบบทันทีของเรื่องสำลักเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าสำลักเนี่ยหมายถึง อาหารหรือสิ่งที่กลืนนะครับอาจจะหมายถึงสิ่งแปลกปลอมก็ได้นะครับ ไปอุด หลอดอาหารแทนที่จะกลืนแล้วลงหลอดอาหารมันไปลงหลอดลมฮะ หลอดลมไม่ทำงานทำให้เสมือนคนที่ไม่หายใจ ฉะนั้นก็นึกถึงคนที่ไม่หายใจครับคำถามก็คือว่ากี่นาที ที่เราจะไม่หายใจแล้วยังอยู่มีชีวิตรอดได้โดยทั่วไป3ไม่เกิน5นาที นะครับสมองก็จะ เรียกว่าสมองตายได้ ฉะนั้นเป็นที่มาว่าถ้าสำลักโดยเฉพาะยิ่งสำลักก้อนใหญ่อาหารคำใหญ่ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมก้อนใหญ่โดยทั่วไปเราควรจะรีบดูแล ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ลื่นที่สุดเสี่ยงที่สุด ลองเดาได้ไหมครับว่าอาหารประเภทไหนที่ลื่นๆอันไหนที่ฝืด
พวกวุ้นเจลลี่เจลาติน
ๆใช่อันนี้เสี่ยงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับน้ำน้ำซึ่งไหลดี ฉะนั้นน้ำนี่แหละครับเสี่ยงสูงที่สุด โดยทั่วไปแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือมีโรคของตนเองนะครับ ตรงๆเลยก็คืออย่างเช่นโรคทางสมองนะครับ อย่างเช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะ หรือซึมจากยา ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวด หรือว่ายาอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เกิดการซึมนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือของการซึมเหมือนกันก็คือคนไม่ได้นอนครับ หมายถึงว่าถ้าเราลองอดนอนมากๆเนี่ยซึมๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเสี่ยงที่จะสำลักได้ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีปัญหาการกลืนแล้วติดขัดโดยทาง mechanic นะครับพูดง่ายท่ออาหารแทนที่จะลื่นไหลเป็นท่อตรงๆเนี่ยอาจจะมีกระดูกงอกจากคอเสื่อมอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น ก็จะทำให้กลืนลำบาก ซึ่งอันนี้มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ 3 ไปมากลุ่มหลังนี้เราพบบ่อยนะครับก็คือกลุ่มที่นิสัยไม่ดี นิสัยการกลืนที่ไม่ดีนะครับโดยทั่วไปหมายถึง เร็วใหญ่ รีบหมายความว่า ทานอาหารรวดเร็วรีบๆรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ ระหว่างกินไปพูดไป เหล่านี้แหละครับที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเชิงพฤติกรรมครับโดยสมองปกติแล้วก็โครงสร้างปกติ เราถึงมีกุศโลบายในไทยเราเนี่ยเราถึงต้องเป็นให้มารยาทในการรับประทานอาหาร นะครับว่าต้อง ขณะที่รับประทานต้องไม่พูด แต่ ท่านเจ้าคุณปู่ไม่ได้บอกว่าถ้าพูดแล้วพลาดสำลักอาหารแล้วจะตายคาโต๊ะถ้าไม่ทำตัวให้เป็นผู้มีมารยาทในโต๊ะอาหารก็อาจจะอันตรายจากการสำลักอาหารได้ อ๋อถ้าถามเรื่องเสี่ยงสูงคงหมายถึงผู้สูงอายุครับ อาหารในผู้สูงอายุโดยทั่วไปควรจะเป็นอาหารอ่อนเคี้ยวง่ายนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือมีความหนืดพอสมควรควรจะเป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ขนาดก็ควรจะเล็กเท่าที่เป็นไปได้คือโดยทั่วไปประมาณครึ่งเซน นะครับถ้าสามารถหั่นให้เป็นขนาดเล็กได้เนี่ยก็จะ เรียกว่ากลืนได้ปลอดภัย นี่สำคัญมากนะครับเพราะถือว่าเป็นเหตุฉุกเฉินกรณีฉุกเฉินแบบนี้แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มที่1คือคนไข้ยังพอรู้ตัวที่จะทำอะไรตามได้กับ2ก็คือหมดสติ เอาขอกลุ่มแรกก่อนนะฮะกลุ่มแรกที่พอรู้ตัวโดยทั่วไปเราจะแนะนำให้ คนไข้รายนี้พยายามไอออกเองถ้าไอออกเองไม่ได้เนี่ยเราจะช่วยโดยการตบตรงด้านหลัง ระดับตรงสะบักนะครับ5ครั้งแล้วก็มีการ กดหน้าท้องให้ หน้าท้องเนี่ยมีแรงของลมขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้ ของที่ค้างติดหลอดลมเนี่ยหลุดออกมานะครับพร้อมกับพยายามไอเองด้วย ถ้าทำได้แบบเนี้ยโดยทั่วไปจะหลุดออกได้ นะครับแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดอยู่คนเดียวสมมติเราอยู่คนเดียวเกิดสำลักขึ้นมาเราก็อาจจะหาขอบเก้าอี้หรือ ขอบ ราวนะครับอยู่ในระดับเหนือต่อพุงนะครับ มากด ตรงระหว่างลิ้นปี่กับพุงเนี่ย ให้เรา ไอ หรือพยายามเป็นแรงที่จะส่งให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยออกมานะครับเพื่อจะเป็นการช่วยชีวิตตนเอง กลุ่มที่2ก็คือกรณีถ้าหมดสติโดยทั่วไปก็คือเราทำ เรียกว่าการทำกู้ชีพนั่นเองนะครับก็คือ CPR นั่นเอง โดยการจัดให้นอนหงายนะครับแล้วก็ชันคางแล้วก็เตรียม airway นะครับเตรียมที่จะดัน ช่วยให้อาหารที่ค้างไว้เนี่ยหลุดออกมา แต่ว่าถ้ากรณีหมดสติเนี่ย โดยทั่วไปเราจะต้องทำเหมือน CPR ก็คือว่าเราต้องเรียก คนมาช่วยเหลือนะครับอันนี้สำคัญมากอาจจะหมายถึง 1669 นะครับหรือ เรียกคนที่อยู่ใกล้ชิด ในที่ที่เราอยู่ให้มาช่วยเหลือในการทำ CPR คนไข้นะครับแล้วก็เรียกทีมทางแพทย์มา ข้อที่2ถึงจะมาเริ่ม CPR มีโอกาสจริงถูกต้องครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงกับสิ่งที่ได้นะครับ ประเด็นคือสำลักจนหมดสติเราต้องทำ CPR นะครับ ถ้าทุกคนได้เรียนรู้เรื่อง CPR ที่เหมาะสมและปลอดภัยเนี่ยโดยทั่วไปจะไม่หักครับ เพราะเราจะกดลงไปประมาณ2นิ้วมือ แล้วก็ความถี่ที่100ครั้งต่อนาที ต้องเรียนตรงนี้ก่อนเพื่อ balance ความเสี่ยงกับถ้าไม่ทำคนไข้ไม่มีอากาศนะครับ นั่นก็หมายความว่าจะสามารถเสียชีวิตได้ใน 3-5 นาที ฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงจริงทั้งสองแบบอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่อง CPR ที่ถูกต้อง ก็จะปลอดภัยในกรณีนี้ครับ